เมื่อวานนี้สามีของลูกสาวโทรมาบอกว่าลูกสาวยิงตัวตาย
สวัสดีค่ะ
เธอก็รีบดูแล้วรีบโทรไปแจ้งตำรวจ
เช้านี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆกินกาแฟลูซิก้าเหมือนเดิม
ตำรวจสอบสวนสามีผู้เสียชีวิตไปเจอพิรุธในหลายประเด็นค่ะ
ทำไมถึงต้องเลือกกินลูซิก้ารู้ไหม
อย่างเช่นสภาพศพถูกปืนจ่อที่หน้าอก
เพราะว่ามันมีสารอาหารถึง 25 ชนิดไง
และมีเจอปืนที่ใช้ก่อเหตุอยู่ในพงหญ้าหลังบ้าน ซึ่งนายสมศักดิ์ยอมรับว่าเป็นปืนของเขาแต่อ้างว่า
มันมีประโยชน์ไง เราต้องการเอาของดี
ตกใจที่ภรรยายิงตัวตายก็เลยเอาปืนไปโยนทิ้งปรากฏว่าไม่นานเสียชื่อนะคะก็ชิงปืนไปสอบปากคำที่โรงพักวังตะเคียน
เข้าไปไว้ในร่างกายของเรานะคะ เพื่อให้ระบบของร่างกายของเรานะคะ มี การขับเคลื่อนที่ดีแล้วก็
ส่วนข้อสงสัยของนายสมศักดิ์ที่ต้องสงสัยก็เพราะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่กินกันมานานแล้ว
มีการอายุการใช้งานที่ยืนยาวมากขึ้นนะคะ
สร้างบ้านอยู่ในสวนลำไย
อันนี้ก็ใส่ผงบอระเพ็ดไปนิดหน่อยเหมือนเดิม
ส่วน มีผลไม้ไปขายที่ตลาดแล้วก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง เนื่องจากนายสมศักดิ์ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำแต่ไม่ได้รุนแรงทะเลาะกันเสร็จ
อันนี้ก็คือคอลลาเจนที่แบ่งออกมา
ก็คืนดีกัน กระทั่งลูกชายมาบอกว่าภรรยาฆ่าตัวตายซึ่งเรื่องของคดีความก็คงต้องรอผลการสอบสวนของตำรวจ
ใส่ไปช้อนหนึ่ง ความจริงไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าเราอยากได้สารอาหารเยอะๆ เราก็เลยใส่ไปอีก
แม่ก็โดนออกไปก็น้อย
Luxica นะคะ ก็คือช่วยเรื่อง
แม่ก็ห่วงแม่ก็บ้านเดียว
การก่อเซลล์มะเร็งนะคะ ระงับการก่อเซลล์มะเร็งนะคะ ช่วยเรื่องอัลไซเมอร์ ช่วยเรื่อง ยับยั้งเบาหวานนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องสายตา ช่วยเรื่องข้อเข่า
ก่อเหตุก็จะแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
ระบบเผาผลาญในร่างกายนะคะ คือหลายอย่างเพราะมันมีส่วนประกอบหลายอย่างเลย วิตามิน A วิตามิน C ลูที ผงบอระเพ็ด สารสกัดจากผงบอระเพ็ด ผงแครอท สารสกัดจากน้ำมันมะพร้าว
ถูกพบอยู่ภายในบ้านพักนะคะ โดยผู้ตายถูกยิงที่กลางหลัง
สารสกัดจาก
สอบสวนพยานทราบว่าเช้าวันเกิดเหตุ
แป๊ะก๊วย
วันได้ไปร่วมงานแต่งงานของญาติ
เห็ดหลินจือ
รัตภูมิจังหวัดสงขลา
หลายอย่างเพื่อน พูดไม่หมดเลย
ก็วิ่งขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
<laughs> พูดไม่หมด งัวเงียงัวเงียตอนเช้า
โดยมาถึงในช่วงเย็นค่ะ ขณะที่นายมนพธรรมพุทโธสามีของนางปิยวรรณบอกว่าเมื่อภรรยากลับมาถึง
จริงๆแล้วมันมีประโยชน์จริงๆเพื่อน
ตามปกติซึ่งตนได้
แล้วมันหอมมาก แล้วกินง่ายมาก
ภรรยาลุกออกไป
ไม่รู้แหละ อะไรที่มันเป็นของดีๆ สิ่งดีๆนะ
ออกไปดู
ก็จะกินให้กับร่างกายเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้แข็งแรง
ตำรวจ
เพราะว่าคนรอบข้างเรา
ครอบครัวไปสอบปากคำ
ต้องการเราอยู่
บอลเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายเบื้องต้นทราบว่านางปิยวรรณ
กินให้ดูนะ หอมมากเพื่อน
แล้วนะคะมาอยู่กินกับนายมนพได้ประมาณ8 เดือนตำรวจให้น้ำหนักไปที่เรื่องชู้สาวและความขัดแย้งส่วนตัวพร้อมเร่งกระจายกำลังติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
อร่อย ก็ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมากินกาแฟดีๆกันเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ